โอ้โหวันนี้สนุกสนานมากนะฮะชาวสุราษฎร์ธานีสนุกไหมครับ ไหนสนุกขอเสียงดังๆให้ดาราหน่อยเร็ว
สวยไหมคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หล่อไหมคะ โดนใจไหมคะ โดนใจคิดดังๆหน่อย
วันนี้ บอกวันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะครับในต้อนรับนางพญาตานีนะครับผม
ใครคือใครคุณบอสคือใคร
ใคร
นางพญาอะไรนะ
นางพญาตานีนะครับผม
คือใครอ่ะหมายถึงใครอ่ะต้น
ก็ถ้าเกิดหิวเพิ่งก็มาเด็ดกล้วยกินแถวนี้นะครับผม
อ๋อ
เขียวมาเลย
อ๋อคือหมายถึงซานิเหรอครับผม
โถไม่ต้องพูดย้ำก็ได้ค่ะ
แต่ผมขอ อนุญาตขอพรแป๊บหนึ่งครับผม
คือ
เฮ้ยโอ้โห
อยู่นานอีกนิดนึงผมจะเอาแป้งมาขูดหวยแล้วครับ
นี่วันนี้โอ้โหสนุกสนานมากในแต่ละคนที่ร้องเพลงก็ไม่น่าเชื่ออย่างตุลนี่ก็ร้องดีเลยนะโอ้โหผมไม่เคยได้เจอขอต้อนรับทีวี3สัญจรนะครับนี่เป็นครั้งแรกป่ะครับตุลครับ
ใช่ครับครั้งแรกเลยครับผมแล้วก็เป็นละครเรื่องแรกด้วยครับผม
โอ้โห
นี่ช่วยให้กำลังใจน้องตุลหน่อยเร็ว
ใหม่ถอดร่างน้องตุลนะฮะ
หล่อไหมหล่อไหมน้องตุลหล่อไหม
หล่อไหมครับ
ใช้ได้เลยครับผม
ถ้าเทียบกับพี่พี่หล่อกว่านะครับ
พูดทำไมเนี่ยพูดทำไมเนี่ยคุณ
เอาอยากพูดบ้างอะไรบ้าง
คุณเจนนี่ครับเราควรจะสัมภาษณ์จากด้านไหนก่อนดีครับผม
ครับ ก็เห็นด้านนู้นคุยกันอยู่ไม่ใช่เหรอผมก็เลยถ่ายรูปเล่นกันก่อนทางด้านนี้
อ๋อได้ครับเดี๋ยวเราจะมีของแจกให้กับเพื่อนๆน้องๆนะครับแต่
ครับผม
ครับผม
ว่าตอนนี้เรามาพูดคุยกันก่อนอย่างตะวันบ้านทุ่งเพิ่งจบไปนะครับพระเอกนางเอกนะครับวันนี้ขอบคุณมากมาทั้งคู่เลยนะครับเป็นไงบ้างครับ
ครับผม
feedback ของตะวันบ้านทุ่งครับ
โอ้ก็มีแต่คนทักนะเดี๋ยวหมอป่านเดี๋ยวพี่เข้มอยู่อย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจมากมายครับที่ให้การตอบรับขนาดนี้ก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ฝากติดตามละครทางช่อง3อีกเยอะแยะมากมายเลยครับผมติดตามได้ด้วยครับ
ครับ นะเห็นมีคนมาเดินมาคุณตุ้ยบอกนี่เราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงอะไรทำไงประมาณไหน
อ๋อผมไถนาเป็นแล้วครับผม
เลี้ยงเป็ดเลยเหรอ
อ๋อครับผมงั้นผมรบกวนผมมีควายตัวหนึ่งครับผมมาเชิญ
ครับผมทำนาเป็นแล้ว
ครับผมให้ช่วยดูเกี่ยวเรื่องการไถนา
ไม่นี่อยู่ข้างหลังไม่ยุ่งกับใครเลย
อ๋อครับผมให้คุณชนีรบกวนเอาควายข้างหลังมาให้
เอามาใกล้ๆเลยค่ะ
ทางรายการนิดหนึ่งครับผม
เหมือนรู้แหละ
แต่พูดถึงละครเรื่องนี้นี่ได้ประโยชน์มากๆใช่ไหมพี่กี้ก็ไม่ค่อยเห็นนะเล่นละครแบบแนว
ใช่ฮะ
บ้านทุ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ร้องเพลงก็จริงๆละครบ้านทุ่งเคยเล่นค่ะแต่เป็นเรื่องแรกที่ได้ร้องเพลงเต็มตัว
ครับฮะ
ก็ได้ไปฝึกเต้นฝึกร้องเพลงจริงจังค่ะเรื่องนี้ก็เต็มที่
ครับแต่โบ๊ทเขา
ค่ะ
อยากจะขอคอมเมนต์เรื่องการร้องเพลงคุณวิกกี้
เฮ้ยคุณจะอะไรกับผมขนาดนั้นนะ
คุณวิกกี้ร้องเพลงเป็นไงครับคุณโบ๊ทครับ
เฮ้ยมาเมื่อกี้ร้องเพลงได้ดีมากนะครับจังหวะจากโคนดูดีมากทีเดียวโดยเฉพาะเพลงเกี่ยวสุดท้ายเนี่ยโดนใจพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีเป็นอย่างดีผมไม่กล้าไปแซวน้องหรอก
อ๋อ เพราะ
เดี๋ยวสามีมันกระทืบผมมัน
มีแล้วเหรอครับผม
ไม่เหลือแล้ว
ครับแต่ว่าวิกกี้เราจะได้เห็นละครเรื่องต่อไปคือ
ค่ะกวนคางทองกับแก๊งพ่อปลาไหลค่ะ
โอ้ยอันนี้สนุกนะตอนนี้เพราะว่ามีพระเอก3คนคือ
สนุกมากสนุกมาก
ใช่ค่ะมีพี่ปอทฤษฎีค่ะมีพี่อั๋นวิทยาแล้วก็มีอเล็กธีรเดช
ครับ อเล็ก
ครับเห็นได้ชัดว่ามีพระเอก3คนแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ไม่มี Kiatkamol ล่าทาในนั้น
นะครับ
นะครับผมแสดงว่าดูเหมือน
เอกมลเขา character เขาไม่ได้เป็นพ่อปลาไหลเขาเล่นแนวนี้
ครับผม เขาเป็นพวก
ผมไม่ได้เจ้าชู้ผมไม่ลอกแรกผมไม่ลอกแรก
เขาไม่มี เอ
แต่ตามใช่มาก ตามใช่มากครับผมแต่ของคุณที่ต่อเลยคุณตุ้ย
ครับ
นะครับ
ดอกอ้อสายขวัญครับผมดอกอ้อสายขวัญ
สายขวัญนะครับเปลี่ยนนางเอกเป็น
ผม หยาดทิพย์รัชปานครับ
ครับผม ซึ่งก็อยู่ในเวลาเดียวกัน
เวลาเดียวกัน
ก็ติดตามชมต่อได้
ครับวันนี้น้องให้เกียรติมาเต้นบัลเล่ที่งานของเรา
ไม่ใช่
ขอ
เพลงลูกทุ่ง
นี้สักเล็กน้อย
แม่
นี่ก็เป็นน้องใหม่ของเรานะฮะ
น้องใหม่
ครับน้องเมษาขอเรียนเชิญนะครับน้องเมษาช่วยดูเรื่องชุดนิดหนึ่งในโอกาสนี้ขอเชิญคุณซานีทางด้านหน้าด้วยครับผม
ทำไมอะคะ
คุณซานีนี่จากละครเรื่องดาวกิ้วเดือนนี่เป็นเรื่องแรกทางช่องสามครับคุณซานี
เป็นเรื่องที่สองค่ะทางช่องสาม
เรื่องแรกคือ
เรื่องแรกคือท่านชายในสายหมอกค่ะ
ท่านชายในสายหมอก
เป็นนางเอกนะครับผม
เป็นเพื่อนนางเอกค่ะ
ครับผม
ดีกรียังไม่ถึงขั้นนางเอกนะคะ
ถึงแม้ว่าชีวิตจริงจะเป็นนางเอกแต่ว่าเธอรับละครเป็นเพื่อนนางเอกตลอด
ค่ะ
โอ้ชีวิตเขาชมตลอด
ได้ไหม
ครับผม
200ไว้ซานีข้างหลัง200
ตังค์ด้วย
ครับคุณว่าทั้งสองคนนี้แต่งตัวเป็นไงครับบัวครับ
คนหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้แนวแบบยุโรปมาก European นะฮะแบบแนวแบบบัลเล่
แล้วหนูล่ะคะ
ขอกล้วยกินสักหวีด้วยอ๋อเหรอ
น่ารัก
ดีมากนี่แต่คุณซานีนี่ถือว่าเป็นนักร้องเลยแต่วันนี้ผมทึ่งมากเพราะว่าเมษานี่ร้องเพลงดีนะ
เมษาอะไรที่มันกันยาแล้วมันเมษาอะไรเนี่ย
เขาชื่อเมษา
อ๋อ
คุณซานีว่าน้องก็ร้องเป็นไง
ร้องเพลงดีค่ะร้องเพลงดีค่ะก็ มีเสียงมี character เสียง
ก็แต่ร้องเพลงนะจัดลิเกให้ฟังเป็นไง
จริงเหรอ
ไม่แต่งตัวอย่างเงี้ยแต่ชอบอะไรที่มันเป็นไทยๆ
ลิเกได้เหรอ
ครับในลำดับต่อไปขอเชิญคุณกุ้งสุธิราชวงศ์เทวา
ใครเป็นกุ้งครับ
นี่ไงดันออกไปนี่
ไม่ใช่นะกุ้งไม่ใช่ไหนรบกวนลองลิเกสักเล็กน้อยได้ไหมครับผม
เอางี้ไม่ใช่เดี๋ยวนึกก่อนเดี๋ยวพี่ให้พี่เขาไปเล่นเป็นโจรข้างหน้าโจรป่าให้โจรป่ารอข้างหน้านี่ เอาดาบด้วยฟันปุ๊บ
เป็นโจร
อ่านร้องลิเกให้ฟังแล้วกันนะคะ
ลิเก
ขอกราบแฟนๆนั่งฟัง
ตึงตึงป๊อก
แฟนๆที่นั่งอยู่นี่
เก่งมากอ่ะ
เสียงซีฮะ
เอาเขาลุกยัง
อึ้งเลย
ใครพูดเก่งมากรู้
ซี
ซีครับ
ทั้งโสดแล้วสวย ด้วยสิ
ตึงโป๊ะ
ชาวสุราษฎร์ธานี ทั้งหลาย
เตะเตะเตะต่อยไฟไหม้หอยเป็นไทย
เนี่ยทุกอย่างดีหมดเลยเนี่ยผมขอโทษแทนด้วยนะแย่มากเลย แต่จริงๆวันนี้เรามี AF ถึงหลายคนด้วยกันนะครับคุณตุ้ยนะครับ ซึ่งก็เป็น
พาน้องสองคนครับ
คุณ AF
AF3 ครับ
สามโอ้โหรุ่นโน้นเลยดิโหนานมาก
ไม่ต้องพูดเรื่องอายุก็ได้ครับผมครับผมพาซานี้มาพาน้องโบมาด้วย
คุณโบ ครับผมคุณโบนี่ AF
5ค่ะ
ใช่ไหมครับซานี้
6ค่ะ
อ๋อครับผมครับผมแต่ว่า ดูแล้วเนี่ยทั้งพวก AF นี่คือถือว่าร้องเพลงดีมากๆ
AF ไม่เท่าไหร่นี่ ABC อยู่นี่ ABC
ไหน
โอ้ยยังไงเนี่ย
ชุดน้ำเงินนี่ ABC นะเนี่ย
ยังไงเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว
ถาม
นี่ผมอยากจะถามว่าทาง AF เนี่ยที่ไปเล่นละครทางช่องสามนี่โอเคไหมครับสนุกไหม happy ไหม
สนุกค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่มีเรื่องต่อไปนะคะ เรียกได้ค่ะ
โอ้ทันทีเลย
ของงานเลย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
สวัสดีค่ะ
นรสิงห์เนี่ย
เออเลยค่ะ
นี่เลย
ได้ค่ะ
ใช่ไหมครับ
หนังไทยได้บอกได้เลยค่ะ ที่เป็นพีเรียดเก่าๆหนูทำตัวดำได้ค่ะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ครับผม
รีบคุยนิดนึงนะครับ
เพราะ
เดี๋ยวนนท์เขาจะออกไปซ่อมรถตรงสี่แยก
นนท์เขารอคุณอยู่
รถมันเสียตรงสี่แยกตรงหน้าโรงแรมร้อยเกาะ
อะไรเนี่ยนนท์
มันเป็นแฟชั่นครับพี่
ครับแฟชั่นอะไรนี่มันช่างชัด
มาจาก
ยืนต้องยืนตรงกลางต้องยืนตรงกลางให้คน
กองร้อยกระทะเหล็กเชิญเลยครับ
เชิญเลยเชิญเลย
แล้วก็มีกวางด้วยคนหนึ่งกวางนะครับผมกวางคิดไงการแต่งตัวของนนท์ครับ
ๆน้องกวางนะครับ
แต่งตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยก็เป็น
เฮ้ยน่ารักออกชุดหมี
เฮ้ยมึงเอาที่พ่วงแบตเตอรี่ข้างหลังด้วย
นี่แต่ละคนแต่งตัวมาทีวีสามสัญจรนี่ถือว่าแปลกๆนะคุณบอลนะครับมันเริ่มตั้งแต่อีกางเกงที่พิธีกรใส่
ว่าเขาตัวเองล่ะ
สำหรับกางเกง
เป็นแนวแบบ colorful
ยี่ห้ออะไรครับช่วยบอกด้วยครับ
ฮะ
ยี่ห้ออะไร
สปอนเซอร์ลาวมาก
เราเมา
ลาวเมาผมเรียกว่าลาวมาก
เป็นกางเกงยี่ห้อดังนะขอบคุณลาวเมานะชุดเครื่องแต่งกายของพิธีกรนะครับครับผมอ่ะและนี่คือกองร้อยกระทะเหล็กซึ่งเพิ่งจบไปนะครับเพิ่งจบไปเมื่อวานนี้เอง
บนเวทีก็ไม่เกิด
อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆหน่อยครับ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เป็นรอบที่ 2 ในวันนี้นะครับกับการตอบรับนะครับ ผมไม่คิดว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าละครเย็นมันคนไม่ค่อยดู แต่พอเรามาสู่ตลาดจริง ๆ แล้วมาเล่นจริงแล้วแล้วก็มา โอ้โห คนดูเยอะมากแล้วก็ขอบคุณครับ
ค่ะ
เฮ้ยเขาพูดอะไรนะคุณตุ้ยเขาจะหมายความว่าอะไรครับคุณตุ้ยครับ
ตุ้ย
พอเดาได้
เอาละ
ตุ้ยอะไร
ครับเดี๋ยวผมจะช่วยเขาไปซ่อมรถครับ
ครับผม
ข้างหลังเขาแซวว่าเป็นช่างแอร์
อ๋อครับผมครับ
ตุ้ย
เป็นตัวแทนดีกว่าครับ
เห็นชุดน้องกวางนี่อยากข้ามทางม้าลายว่ะ
กวางอีกคนนึงครับ
ก็ต้องขอบคุณชาวสุราษฎร์ทุกๆคนนะคะ
พี่ครับอย่ามันพูดไม่รู้เรื่องกับผม
จริงเหรอลองฟังดูลองฟังดูครับผมฟังครับ
ค่ะ
ฮะ
หัวเราะอย่างเดียวเลยครับ
คุณโบครับ
ดีว่ะ
เรามีน้องอย่างนี้ด้วยนะครับผม
พี่โบอุตส่าห์ตั้งใจตั้งสติฟัง
เอาใหม่เราให้โอกาสกวางอีกครั้งหนึ่งเพื่อนๆรบกวนช่วย
ทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับ
อ้าวเฮ้ยจบแล้ว
ไม่
เฮ้ยคือพูดนะไม่ใช่ขอบคุณมันเป็นประโยคบอกเล่าสั้นๆ
สั้นๆว่าขอบคุณทุกคน
ขอบคุณชาวสุราษฎร์
ไม่คือเราอยากจะบอกว่าผลตอบรับมันดีมากๆ
นี่คุณต้องอยู่อย่างคุณโบนี่คุณโบครับเวลาสมมติละครจบไปเราควรจะพูดไงกับผู้ชมอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อแสดงความขอบคุณครับคุณโบครับ
โบข้างหน้าจากโบนะ
ค่ะก็
ยามที่ตามหาผ้าม่าน
ไม่ได้คนพูดรู้เรื่องเลย
ยามที่ตามหาผ้าม่านที่ food court นะครับโบเอามาใส่
อยู่ที่นี่ค่ะไม่ใช่นะคะ
อ๋อคือเอาผ้าม่าน
ผ้าปูโต๊ะ food court ข้างบนผมเห็นกระตุกออกมา
มันเป็นชุดคอนเซปต์ของซิงเกิลใหม่ค่ะ
มีซิงเกิลใหม่ด้วย
เมื่อกี้พวกร้องไปซิงเกิลใหม่รอตรงนี้อย่างเดียวได้
ผู้ชายในฝันเนี่ยซิงเกิลใหม่
การที่คุณเอาผ้า
ฟังมาก่อน
การที่น้องโบเอาผ้าขาวมาเจาะเป็นคอเพื่อยืนอยู่ตรงนี้พี่เชื่อว่ามันต้องอยู่อย่างเดียวดายแน่เพราะว่าคุณเอาผ้าขาวมาห้อยไว้อย่างนี้ผ้าดิบ
ไม่อ่ะจริงๆซีทูอย่างนี้ไงจะได้ไม่เดียวดายอีกต่อไปนะคะ
เฮ้ยถ้าคุณอยากจะไม่ดูแลต้องปรึกษาพี่วิกกี้เขาเพราะพี่วิกกี้เขามีครอบครัวแล้วทำยังไงอะไรยังไง
พี่วิกกี้บอกว่าใส่อยู่เงียบๆใส่เงียบ
แต่คุณเนี่ยตอนนี้คือมีอัลบั้มใหม่ออกมา
เป็นซิงเกิลใหม่ค่ะค่ะชื่อว่าเพลงรอตรงนี้อย่างเดียวดาย
อ๋อครับผมครับซึ่งแต่ไม่มีงานละครในช่วงนี้
มีกำลังจะเปิดกล้อง เร็วๆนี้เดือนหน้าค่ะแต่ว่าเดี๋ยวขออุบไว้ก่อนไว้ติดตามของทางช่อง3นี่แหละค่ะ
แน่นอนเลยครับขอบคุณมากครับคุณโบครับคุณโบครับ
คุณโบ
คุยกับใครบ้างเนี่ย
น้องมะปรางมะปราง
มะปรางใช่ครับ
น้องมะปราง
ครับพี่ เฮ้ย นี่คือโหนี่ชอบเขาหรือไม่ชอบเขาเนี่ย
เราจะบอกพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีว่าเธอไม่ได้มาคอนเสิร์ตนะครับเธอมางานแต่งงานเพื่อนที่โรงแรมไดมอนด์นะครับ
ตุลานะคะ
อะไรนะอาทิตย์หน้าแล้ว
สัปดาห์หน้า
เฮ้ยอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันให้มะปรางพูดบ้างอย่าแย่งกัน
งั้นให้ทั้งสามท่านฝากละครเรื่องนี้หน่อยครับ
ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะละครจะจบแล้วพฤหัสหน้านะคะ เรียกว่า2 วันสุดท้ายเนี่ย
ครับ
ก็จะรู้ว่านี่เป็นยังไง นี่เป็นยังไง เพราะในเรื่องเป็นคนดีมากใช่ไหมคะ ก็รอดูนะคะ ส่วนคุณหญิงนิ่มเนี่ยจะเป็นยังไงคุณพงษ์จานต้องรอดูใช่ไหม มีอะไรอีกไหม
เราลุมตบมาบ้างกันไหม
ของบินนี่เจอใครเขาก็เข้ามาชมขอถ่ายรูปนะคะ
ครับผม
บอกว่าอุ้ยสิวะชอบจังเลยเร็วได้ใจ เนี่ยค่ะ
ก็เหมือนกัน
ของซานี้เป็นไงครับ
ของตอนนี้ก็สวัสดีค่ะอีนัน
อินันเลยเหรอ
ค่ะเรียกอีนันเลยแต่ไม่เป็นไรค่ะโอเคก็ถือว่าอินดี
ครับ
ชอบดูเหมือนเขาชอบนะครับเนี่ยสถาบันคุณเนี่ยใช่ไหม วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้นะครับ
ขอบคุณทุกท่าน
เราคุยครบแล้วนะพี่บิ๊กเจ้าสาธิตกีกุลครับครับผมอยากฝากอะไรในฐานะครอบครัวข่าวครับ
ผมไม่มีอะไรพูดเยอะผมแปลกใจว่าพิธีกรมี4คนทำไมก็มาอยู่ฝั่งนี้กันหมดเลยครับเนี่ย
พี่อยู่เนี่ย
ไม่เหงาเลย
ใครจะไปอยู่ฝั่งนู้นอ่ะคนฝั่งนู้นอยู่แก๊งไหนหัวหน้าตายหมด
ยืนคนเดียวไม่เหงา
ไม่เหงาครับไม่เหงาครับ
เขาคุยคนเดียวได้ครับ
ฝากครอบครัวข่าวด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผมฮะ
ถ้าจะฝากครอบครัวข่าวแล้วผมยังฝากครอบครัวผมด้วยนะครับผม
ครอบครัวเดี๋ยวเราจะมีของเล็กๆน้อยๆฝากให้กับพี่ๆน้องๆชาวสุราษฎร์ธานีนะครับเรามีพิสารอยู่ข้างหลังเราให้เพื่อนๆครอบครัวละครและครอบครัวข่าวมอบให้กับเพื่อนๆด้วยครับเชิญเลยครับ
วันนี้ที่เราได้มาพบกัน ก็อยากจะตอบแทนความรัก
ที่เราร่วมใจส่งเป็นเสียงเพลงที่เกิดจากความผูกพัน
ขอบคุณสำนักงานปปสมุ่งมั่นขจัดภัยแก้ไข มุ่งมั่นแก้ไขขจัดภัยยาเสพติดครับ
ขอบคุณผลิตภัณฑ์กีฬาการสปอร์ตครับ
ครับยิ่งเสียสละยิ่งแกร่งซัมซุงฮีโร่ครับ
ตะวันโอหมึกย่างกระทะร้อนอร่อยรสหมึกเต็มๆไม่มีกั๊ก
กรุงเทพประกันชีวิตชีวิตที่มีความสุขมากกว่าโทร 027778888 ครับผม
แอร์เอเชียเครื่องใหม่เครื่องบินใหม่ใครๆก็บินได้
กล่องทีมเอ็มซักดีกว่าเยอะกว่าคุ้มกว่าราคา 999 บาทรับฟรีค่าโทรวันทูคอ 1,200 บาท
เบอร์หนึ่งตัวจริงถ้าเป็นมาม่าหมูสับอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงครับ
ขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นครับ
อยากให้คุณสดชื่นและพร้อมเสมอเครื่องดื่มดีครับ
ศูนย์บริการร่วมกระทรวงพลังงานรวมเรื่องพลังงานบริการครบวงจรโทร 021407000 ครับ
ครับขอบคุณโออิชิกรีนทีชาเขียวแท้ต้นตำรับญี่ปุ่น
ดาลี่แอนิเมลโปรเทคเสริมเกราะปกป้องเคลือบฟันครับ
ขอบคุณอีซูซุดีแม็กรุ่นพิเศษ X Series ครับ
ขอบคุณจังหวัดสุราษฎร์ธานีศูนย์ค้าเซ็นทรัลพลาซ่าสุราษฎร์ธานีวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 www.106familynews.com ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรเจ้าหน้าที่สถานพยาบาลหน่วยงานราชการทุกๆหน่วยงานและสุดท้ายขอบคุณพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานี
และวันนี้
มากเลยนะครับ
พวกเราทุกคนต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณ